ครับโยม อนุโมทนาสาธุนะครับเจริญพรญาติโยมทุกคน ตอนนี้อาจารย์อยู่ประเทศอังกฤษนะครับ อากาศ ประมาณ18องศา ช่วงนี้อาจารย์มาอังกฤษเดี๋ยวว่างๆก็จะมา สนทนาธรรมกันนะ ให้ชมวันนี้ให้ชมบรรยากาศพอดี อากาศเย็นสบาย ทดสอบเสียงทดสอบกล้องด้วยนะ ระบบอัตโนมัติ ได้ยินชัดไหม ได้ยินชัดไหมครับ ได้ยินชัดไหม เดี๋ยวจะใช้สถานที่นี้เป็นที่แสดงธรรมนะครับ เป็นที่ร่มรื่นอากาศดี เหมาะแก่การแสดงธรรมใครอยู่อังกฤษ อยากมาฟังธรรมได้นะครับโยม ธรรมะง่ายๆธรรมชาติที่เรามีอยู่ ในรูปในนามในกายในจิต อากาศที่เราหายใจเข้าไป ในปอด อากาศ ที่อยู่ในช่องว่างในอากาศนี้ อากาศบนท้องฟ้า สรรพสิ่งไม่เคยต่างกันนะ ที่ต่าง ก็มาจากความคิดความเห็นความหมายของเราแล้วเราก็เปรียบเทียบแล้วเราก็ตกหลุมสู่ มายาสู่ความหมาย สู่ชื่อสิ่งต่างๆแต่ธรรมชาติเดิมแท้มันไม่มีชื่อ ที่มีชื่อได้มันก็มีมาจากที่เราเข้าไปยึดความหมาย แต่มันก็ยึดได้แค่เป็นขณะขณะขณะ ขณะขณะเดียวที่ เรายึดถือนั้นเราเข้าไปเป็น ไม่ได้เป็นมายาแล้วนะแต่เราเข้าไปเป็นอารมณ์เข้าไปเป็นสภาวะเข้าไปเป็นความคิดความรู้สึกสิ่งต่างๆเราคิดว่า เราไม่หลงเราเข้าใจธรรมะเราเข้าใจธรรมชาติเรา ปฏิบัติมาถูกทางหรือไม่ถูกทาง อาจารย์เลย แนะนำว่าควรที่จะมารู้จัก ตัวเราก่อนที่จะไปปฏิบัติอย่างอื่นว่าจริงๆรูปนามกายใจมายาที่เรารู้จักเนี่ย มันไม่มีเราอยู่ก่อน ถ้าเรารู้ว่ามันคือมายามัน ไม่มีเรามาก่อนเราจะปฏิบัติ หรือไม่ปฏิบัติเนี่ยเราจะเข้าใจกลไกเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เมื่อไหร่เราเห็นสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง จะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติอาจารย์บอกว่านั่นแหละคำว่ามรรคหรือคำว่ามาถูกทางหรือสิ่งต่างๆ มันเข้าใจแม้แต่ความเข้าใจที่เราคิดว่าเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันจะไม่ยึดความเข้าใจเพราะเราเห็นว่าจริงๆแล้วผู้เข้าใจจริงๆก็ไม่มีอยู่จริง เพราะผู้เข้าใจก็มีแค่ขณะหนึ่งที่มันตัดไปเห็นไหมมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเข้าใจ หรือไม่เข้าใจมันมีใครเป็นเจ้าของสิ่งนั้นไหม แต่เราก็ดิ้นรนหาความเข้าใจวิ่งหาความหลุดพ้นวิ่งหาสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าเรา ต้องการ ที่เรา ไม่ ที่เราต้องการเนี่ย ที่เราต้องการทั้งหมดเลยมันคือ อะไร คือที่เขาเรียกว่าเป้าหมายคือชีวิตคือสิ่งต่างๆเราคิดว่าเรามีชีวิต เรามี ตัวตน เราจึงต้องหาเส้นทางหาสิ่งต่างๆเห็นไหมแต่ถ้าเรา เข้าใจว่าเราไม่มีตัวตนตั้งแต่แรกทีนี้เราจะเห็นและกลไกรูปนามกายใจสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดเลยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ แม้แต่เราอยากจะจับต้องหรือเราจะอยากจะยึดถือแต่จริงๆทุกขณะมันก็ตัดตัวมันเองตลอดทุกขณะทุกขณะทุกขณะ เราเข้าใจว่าเราต้องไปปล่อย เราไปวาง เราไปตัด แต่จริงๆธรรมชาติเดิมแท้หรือสัจธรรมจริงๆมันตัดเองทุกขณะปัจจุบันผ่านปั๊บเป็นอดีตผ่านปั๊บเป็นอดีตทุกขณะเลยมันตัดตัวมันเอง ถ้าเราเห็นความเป็นสัจธรรมตรงนี้ธรรมชาติเขาดำเนินการไปเอง ต่อให้เราพยายามสักปานใดต่อให้เราเพียรสักแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้ว่ามันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วที่มันตัดตัวมันเองทุกขณะทุกขณะตัวตนหรือภพชาติความรู้สิ่งใดที่เราเคยยึดถือว่าเป็นเราจริงๆมันเป็นแค่ความหลงเป็นขณะขณะ ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งนี้เราก็จะวิ่งหา แล้วก็พยายามอยากจะมีปัญญาอยากจะมีธรรมะอยากจะมีสัจธรรมอยากจะเป็นคนดีเป็นคนร้ายแต่จริงๆเนี่ยอาจารย์บอกว่า มันเป็นแค่ความหลงเป็นเพียงแค่ขณะขณะขณะ <laughs> ให้ชมบรรยากาศ ลองเทสดูก่อนนะ ที่ประเทศอังกฤษอากาศกำลังดี เดี๋ยวลองมุมอื่นบ้างนะ